เชฟตุ้ยเอาอีกแล้วมื้อนี้นะ ก้อยกุ้ง <laughs> ก้อยกุ้งเลยพี่น้อง กุ้งเต้น กุ้งเต้น
กุ้งเต้นเหรอ
เออ ข้าวคั่ว คั่วเอาเองเลยพุ้น ธรรมดาบ่เสือตุ้ย มาบ้านก็ได้คอนเทนต์เลยพี่น้อง แต่เพื่อนกูมาวันนี้พุงออกขนาดนั้น รับหน้าไปแฮงเลยเบิ่งเด้อ
มีบ่หมดที่ไหน อยู่ใช่ อยู่สูงพุ้น ว้าว นี่
คุมดแดงแฮงแซ่บเลย มะนาวใส่เล็กๆ น้อยๆ โอ้ บักปูเป้ามาว่ะ เฮ็ด บัดนี้ให้หมูแดงบัดนี้ เอ้า ลูกพี่สั่งเลย พี่ใหญ่สั่ง
ไม่ใช่ขี้เมียง
ขี้เมียง มันซื้อปูเป้าก็เอิ้นมันขี้เมียง สิเอิ้นมันปูเป้ามันก็บ่เอิ้นเนาะ โตหลานชาย แล่นเลยว่าได้เงินแล้วผู้ปาด โอ้ คือไวแท้
นี่ซองนี่ใบกระสอบต่ำ
มีก็บอก
นี่แท้ ใบกระสอบ
ฮังมดหลังเฮือนก็อึดซะบ่เฮ้ย เว้าไปเรื่อย มดแดงนี่มันบ่เฮ็ดใส่ดอกใบนี่ฮะ
มันสูงโพด ใส่มะนาวก็ได้แหละ
โต้ ข้าวคั่วพุ่น เริ่มเห็นเป็นข้าวคั่วแล้ว หลังจากนั้นก็เอาไปตำต่อเนาะ
แม่เอาเงินนี่เขาไปซื้อเบียร์ โอ้ย
แหม ยังบ่แล้ว ไฟไหม้ คั่วข้าวจนไฟไหม้ มันบ่แม่นข้าวคั่วนะ ข้าวไหม้แล้วนี่ เฮ็ด เสียตุ้ยพู้น อ้าวโต้
ฮ้อนเลย
ปล่อยลมระบายความร้อนขนาดเนาะ เฮ็ดมึงบาดนี้ เชฟกระทะ เชฟกระทะไฟไหม้หม้อ อ๋อ พริกป่น โอ้ ระบายความร้อนขนาดเถอะ คือสิอยู่บ่ได้เลยเนาะ คือสิคึกๆ แล้ว ไอ้สัตว์
คึกคัก
ตำข้าวคั่วแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่น เฮ็ด นี่ ตำข้าวคั่วเยอะไปเยอะหน้าก็ได้ ขายทางยัง เอ้า เดี๋ยวก็แตก ข้าวคั่ว เริ่มเป็นข้าวคั่วแล้วพี่น้อง เออ
ไปเถอะ ไปซื้อผักหอมฮะ ซื้อผักหอม
เดี๋ยวนะ กูเกิล ไปโลด มึงจะบอกไก่
เออ
แนวมันแล้วตัวนั้น
เซฟตุ้ยเนาะนี่ กระแตกกระแตนนะ พีพาบพีพาบ
น้ำแตกบ่
พักบ่ได้
น้ำแตกน้ำแตนบ่
ก้อยกุ้งผักกระโดนเข้ากัน ขี้เหล็กก็มี
เจ้าจ้าไปสอดแป๊บเดียวหนึ่งวะ แนมน่าจะบ่ทัน
จัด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  เอา อาโต
กูยอมไปหนวดมันนี่
อาโต อาโต
มาเด้อ
ก้อยกุ้งพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าบ่นี่ เอ็ดจ้าจ้า
อยู่ฮั้วอยู่สวนคือเก่า
เออ
ใช่ว่าอยู่ไฮ่อยู่นา
เออ อ้าว อยู่ฮั้วอยู่สวนเนาะ
บรรยากาศรอบแลง
ก้อยกุ้งมานี่ โอ้โห บางคนก็กระต่ายกระแตนเนาะ เฮ็ด เอา อาโต เอา
ครับ
นี่ข้าวแลง ปูสาดกลางเดิ่นเลยพี่น้องเอ้ย พู้น บรรยากาศ ฟีลมันมา ฟีลมันได้อะ เอานะแม่กระต่าย
แม่ตาย
คือเก่า พี่น้องมาเด้อ
เข้าท่าอยู่เว้ย
บรรยากาศสีค่ำๆ มีเสียงกบเสียงเขียดฮ้องแอะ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  เออ กุ้ง กุ้งทะเล
กุ้งใหญ่จัง
เออ กุ้งน้อยพุ้น ผู้สาวกูได้ยินแต่เสียง เอ้า เอ้า อยู่หัวครัวพุ้น มันลีก็ไป
กุ้งใหญ่
เออ กุ้งใหญ่เว้ย
อยู่กรุงเทพฯ กูจะเห็นกุ้งน้อย มีแต่กุ้งใหญ่ เอากุ้งใหญ่มากินกัน ธรรมชาติบ้านเฮา เอาให้ได้ ตอกจ่อยเด้มา
มันอยู่นากันมา
เอาเลยเนาะ บ่เคยปฏิเสธ